ครับสวัสดีครับ กับผมร้อยโทมานิตบุรีแก้วนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากพันเอกสุรศักดิ์สุขแสง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 7 เป็นพิธีกรในการพาเยี่ยมชมกิจกรรม Open House เป็นกิจกรรมเปิดบ้านทหารใหม่นะครับ ทหารใหม่รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2566 นะครับ วันนี้ เป็นพิธี กิจกรรมเปิดบ้านทหารใหม่หรือ Open House นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าเยี่ยมชมว่าตั้งแต่น้องๆเนี่ยเข้ามาเป็นทหารเนี่ย ผลัดนี้เป็นผลัดที่ 2566 เป็นผลัดที่ 2 นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมว่าตั้งแต่น้องๆเขาเข้ามาเนี่ย ถึงวันนี้ฝึกจบ ใช้ระยะเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมว่าแต่ละบูธเนี่ยที่วันนี้เราจัดไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับขออนุญาต เชิญตามผมมาเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของบูธกรมทหารราบที่ 7 นะครับเป็นบูธ static คือบูธจัดนิทรรศการนะครับให้เยี่ยมชม เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับ อ.120 นะครับหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของหน่วยนะครับตรงนี้คืออีกหนึ่งบูธของกรมทหารราบที่ 7 นะครับเดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธของ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 นะครับฝั่งนี้ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะนะครับเราก็จะมีการโชว์ ให้ ญาติทหารใหม่เนี่ยได้เข้ามาชม ครับแต่ละบูธคือเราจะจัดให้ชมอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ ถ้าบุตรหลานของท่านได้มาเป็นทหารนะครับหรือปัจจุบันเนี่ยเขารับสมัครทหารออนไลน์นะครับเริ่มตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับยังไงผมฝาก ถ้าใครมีบุตรหลานที่อายุ 18 ปี สนใจ สมัครเป็นทหารออนไลน์สิทธิประโยชน์มากมายเลยครับเดี๋ยวเราตามผมมาเดี๋ยวเราจะไปบูธทหารออนไลน์กันนะครับ เป็นอีกหนึ่งบูธหนึ่งกิจกรรมของวันนี้นะครับเป็นของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 นะครับ มีกิจกรรม ตัดผมนะครับ ตัดผมมีการถ้าเรา จะมีการสอนอาชีพให้น้องๆเวลาน้องๆเข้ามา เป็นทหารกับเรานะครับ นี่ครับอาชีพที่โชว์ให้เห็นคือจะเป็นช่างนะครับใครอยากมีความรู้เรื่องช่างเราก็จะ หาที่เรียนให้นะครับมีครูสอนนะครับน้องๆทหารใหม่ตัดผมอยู่นะครับนี่คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราจะฝึกวิชาชีพให้น้องๆทหาร ที่เวลาปลดไปแล้วเนี่ยจะมีอาชีพติดตัวนะครับแล้วต่อไปเรามาชมบูธต่อไปกันครับ ครับนี่ก็อีกบูธหนึ่งที่มีความสำคัญ สำหรับน้องๆเขาเรียกว่า ทหารโครงการทหารพันธุ์ดีของ กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่7นะครับเรามีการสอนต่างๆไม่ว่าการสอนปลูกผักเลี้ยงกบนี่นะครับ เลี้ยงกบนะครับ เราให้ความรู้ให้การสอนตั้งแต่การเพาะพันธุ์กบนะครับวันนี้ พี่ๆเขากองพันทหารราบที่1กรมทหารราบ7ได้เอาผลิตภัณฑ์ ที่ สวนเกษตรของกองพันที่ทำอยู่นะครับ นี่มาวางอันนี้แจกฟรีใช่ไหมครับ
ครับแจกฟรีครับ
แจกฟรีให้น้องให้ญาติทหารใหม่วันนี้ญาติทหารใหม่จะได้เข้ามาเยี่ยมชมบูธแล้วก็จะหยิบกลับบ้านได้เลยนะครับนี่คือเป็นผลงานของน้องๆทหารนะครับที่ปลูกในค่ายเรานะครับ ครับเดี๋ยวต่อไป ผมจะพาเยี่ยมชม กิจกรรม รับสมัครทหารออนไลน์นะครับอันนี้การรับสมัครทหารออนไลน์ของ
รองเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 7 ผู้บังคับกองพลทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 รองเสนาธิการกรมทหารราบที่ 7 เพื่อนข้าราชการ
กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่ 7นะครับ ไม่ว่าท่านมีความสนใจ ว่าจะสมัครยังไง
ญาติทหารใหม่ตลอดจนทหารใหม่
นะครับ ติดต่อหน่วยทหารใกล้เคียงครับ
ที่รัก ทุกนาย
ถ้าท่านสมัครไม่เป็นเข้ามาถามดู
กระผม พันเอกสุรศักดิ์สุขแสง
นะครับเจอทหารถามได้ว่าสมัครทหารออนไลน์เราสมัครกันยังไงนะครับ
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 7 ในนามของกรม
สิทธิประโยชน์มากมาย
ทหารราบที่ 7 ขอต้อนรับผู้ปกครองและญาติทหารใหม่ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
เห็นไหมครับเงินเดือน
ตามนโยบายของกองทัพบกกำหนดการฝึกทหารใหม่รุ่นปี 2566 ผลัดที่ 2 ณหลักสูตรทหารใหม่เฉพาะหน้าที่
นะครับ เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงนี่ 10,000 บาท และสิทธิที่น้องจะได้รับ มากมายครับถ้าใครมีความสนใจ
ซึ่งกองทัพบก ให้ความสำคัญต่อการฝึกทหารใหม่เป็นอย่างยิ่ง
จะเข้ามา เพื่อ สอบนักเรียนนายสิบ เป็นโอกาสดีมากครับเนี่ยครับ
เนื่องจาก เป็นผู้ที่มีความเสียสละ
คุณสมบัติ
เข้ามารับราชการทหาร
เรารับตั้งแต่อายุ 18 ปี
รับใช้ประเทศชาติ
ถึง 20 ปีขึ้นไป
สมควรได้รับ
นะครับ
การยกย่อง
ก็สามารถสมัครเข้ามาได้
จึงได้กำหนดนโยบายต่างๆ
ครับนี่คือเป็นอีกบูธหนึ่งของกรมทหารราบที่ 7 คือเป็นบูธการรับสมัครทหารออนไลน์นะครับ ปัจจุบัน เราจะรับสมัครทหารออนไลน์นะครับตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับเพื่อเข้ามาเป็นทหาร และสิทธิประโยชน์มากมายครับถ้าท่านมีความสนใจเข้ามาสมัคร ตั้งแต่เงินเดือนนะครับเบี้ยเลี้ยง และท่านสามารถไปสอบนักเรียนนายสิบต่อได้นะครับ ถ้าบุตรหลานท่าน มีความสนใจ ให้มาสมัครที่หน่วยทหารใกล้บ้านก็ได้ครับ หรือว่า ถ้าท่านเห็นบูธการรับสมัครทหารออนไลน์ที่ไหนท่านเดินเข้าไปสอบถามรายละเอียด ได้เลยนะครับ ครับ นี่คือบูธ รับสมัครทหารออนไลน์ของกรมทหารราบที่ 7 ครับ
ก่อ
จากการโชว์การแสดงแม่ไม้มวยไทยศิลปะป้องกันตัวนะครับ ของน้องๆทหาร
3. การถวาย
รุ่น 2566 ผลัดที่ 2 นะครับ ไปรับชมกันว่า 1 น้องๆเขามีความพร้อมเพรียงมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แตกต่างจากวันที่น้องๆเขาก้าวเข้ามาเป็นพลทหาร ครับ แล้ววันนี้น้องๆเขาได้รับการฝึกฝน
ธรรมเนียม
เป็นอย่างดี
ที่จะต้องไหว้ครู ต่อไปเป็นการแสดงแม่ไม้มวยไทย7ท่า ท่าที่1ท่าฮิรันม้วนแผ่นดิน ท่าที่2ท่าขุนยักษ์จับลิง ท่าที่3ท่ามอนยันหลัก ท่าที่4ท่าหักงวงอัยรา และท่าสุดท้ายท่าฤาษีบทยาครับ
เริ่มแล้วเนาะ ครับ ต่อไปเราพาเยี่ยมชมการแสดงกิจกรรม ของทหารใหม่นะครับ กิจกรรมที่เราเห็นเป็นกิจกรรมการแสดงทางยุทธวิธีของทางทหารนะครับ การเข้าตีตอกที่หมาย การ ลำเลียงพล นะครับ การลาดตระเวนหาข่าว
ประกอบด้วยปืนเล็กยาว M16 และปืนกล 93 มีภารกิจในการสนับสนุนหมู่ปืนเล็กในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ทั้งระวังป้องกันและการยิงคุ้มครองให้แก่หน่วย การปฏิบัติภารกิจ ในการเข้าตี หมู่ปืนเล็กจำนวน3หมู่ หมู่ละ 5 นาย อาวุธที่ใช้ปืนเล็กยาว M16 M203 คือปืนเล็กยาว M16 ที่ประกอบเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนเล็กกลยิงเก๊ เมื่อหมดคุ้มครองหน่วยได้ตลอดช่วงดำเนินกลยุทธ์ การฝึกทางยุทธวิธีของน้องๆทหารใหม่นั้น เรา เมื่อถึงที่หมายจะทำการยิงด้วยอำนาจการยิงสูงสุดเพื่อทำลายข้าศึก เถรลักษณ์ หลังจากนั้นจะดำเนินการร้องขอรถพยาบาลเข้ารับผู้ป่วยเพื่อดำเนินการส่งตัวผู้ป่วยไปรักษาตามลำดับต่อไป
ครับกิจกรรมนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ เรา ให้น้องๆทหารใหม่ ได้รู้สึกถึงความกตัญญูกตเวที กับบุพการีนะครับเป็นกิจกรรมให้น้องๆได้นำพวงมาลัยมากราบบุพการีของตัวเองนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับมีความซาบซึ้งแล้วก็ ผู้ปกครอง จะมีความภูมิใจในบุตรหลานของตัวเองนะครับที่ได้มาเป็นทหาร อยู่ในกรมทหารราบที่ 7 ของเรานะครับครับ เดี๋ยวเรามาฟัง เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ญาติทหารใหม่นะครับว่ามีความภูมิใจ หรือว่า มีความยินดีที่น้องได้ เข้ามาเป็นทหารในกรมทหารราบที่ 7 นะครับขออนุญาตถามน้อง ครับเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของน้องที่ ได้มาเป็นทหาร ใหม่ในวันนี้นะครับ ครับขออนุญาตนะครับ ครับชื่อ
กับผมพลทหารเอกชัย ชัยสุข ภูมิลำเนาอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ครับ วันนี้ดีใจไหม ที่เข้ามารับการฝึก ในวันนี้
ดีใจครับ
ดีใจ สมัครมาหรือว่า
จับฉลากได้ครับ
อ๋อจับฉลากได้ครับจับฉลากได้นะ มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายไหมหลังจากเราตั้งแต่เราเข้ามาวันแรกถึงวันนี้
รู้สึก มีการเปลี่ยนแปลงครับรู้สึก ร่างกายดีขึ้นฟิตขึ้นครับ
ครับกระปี้กระเป๋า
ครับผม
มีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 21ครับ
21วันนี้ใครมารับครับ
แม่มารับครับ
อ๋อคุณแม่มารับใช่ไหมครับขออนุญาตสอบถามคุณแม่นิดนึงคุณแม่ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ แม่จิตนะครับแม่จิตดีใจไหมวันนี้ลูกชายได้เป็นทหารนะครับเดี๋ยวถ้าน้องเขาเนี่ยอยากจะสอบนักเรียนในสิบต่อเนี่ยหรือว่าน้องเขาจบม.3 เนี่ยเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะให้น้องเขาเรียนต่อนะครับให้จบม.6 แต่ถ้าน้องเขามีความสนใจจะสมัครนักเรียนในสิบเนี่ยเราสามารถติวให้นะครับแล้วก็ จะเก็บตัวน้องเขาเพื่อจะไปสอบนักเรียนในสิบนะครับยังไงคุณแม่มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้มารับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมีคนเดียวใช่ไหมครับลูก
ไม่ใช่มีลูกสองคนค่ะ
อ๋อมีลูกสองคนคนนี้คนเล็ก คนเล็กดีใจไหมครับ เป็นไงบ้างลูก อ้าวกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย ครับโอ้ดีใจ ครับผมขอบคุณครับ ครับและในวันนี้ ผมก็ได้พาเยี่ยมชม กิจกรรม Open House เปิดบ้านทหารใหม่ รุ่นปี 2566 ผลัดที่ 2 และได้พาเยี่ยมชมแต่ละบูธแต่ละกิจกรรมของน้องๆนะครับ ทหารใหม่ที่ผ่านมานี่ก็ได้เวลาสมควรแล้วแต่ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในเพจของกรมทหารราบที่ 7 นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันติดตามนะครับเราจะมีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนใน10นักเรียนเตรียมทหารหรือว่าสมัครทหารออนไลน์นะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆครับขอ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ครับ ผมร้อยโทมานิตบุรีแก้วนะครับขออนุญาต จบกิจกรรมในการเยี่ยมชม การเปิดบ้านทหารใหม่ในวันนี้ครับ ดีครับ